Chief,
ทีมตัวแทนของอะคาเดมี่คาสเซล
the delegation from Castle College is here.
มาถึงแล้วครับท่านมาซามุเนะ
Please show them in.
เชิญพวกเขาเข้ามา
เรียวมะ เก็นอิจิโร่ ฟูมะ โคตาโร่
โอ้ย คนนี้หล่อมาก โอ้ไอ้นี่ก็มาแบบเฟี้ยวๆแต่ไอ้นี่ <laughs> หมดอารมณ์
อินุยามะ ชิงะ
โอ้ ชื่อแต่ละคนอ่านยากเหลือเกิน
มิยาโมโตะ ทาเคโอะ ซากุไร นามิ
ตัวเราเดินมาแบบ ชุดนักเรียนเลยแฮะ มาเฟียไทยแลนด์ โอเคไปคุย
On behalf of the Japan Division,
ฉันเป็นตัวแทน หน่วยย่อยญี่ปุ่น ยินดีต้อนรับ
I welcome the headquarters ACE agents.
กรรมการ แอฟเฟล สำนักงานใหญ่
Hydra will assist you with all the means at our disposal in completing this
ที่มา ญี่ปุ่น แปดเทพโอโรจิ จะสนับสนุนภารกิจระดับ SS ครั้งนี้อย่าง เต็มกำลัง
SS-ranked mission.
ขอให้ พวกคุณโชคดี
I wish you the best of luck.
Thank you for everything, High Patriarch.
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
With the right help from the Japan Division, I'm sure the mission will be a success.
ฉันต้องการช่วยหน่วย ย่อยของญี่ปุ่น ภารกิจครั้งนี้จะต้องราบรื่นแน่นอน
Many of the clan chiefs are graduates of the college,
ครั้งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของเจ้าบ้าน
so I will cut to the chase.
ที่นั่งอยู่ ล้วนเป็นนักศึกษาที่จบ จากอะคาเดมี่
I have a very important announcement to make today,
คำสุภาพก็ไม่จำเป็น แล้ว วันนี้ฉันมี เรื่องสำคัญจะมา
and would like all of you to hear what I have to say.
ประกาศ ต้องการ เชิญแต่ละท่านมาเป็นพยาน
Dad, the chief of the Uesugi clan is not here yet.
เจ้าบ้านเอริ ยังมาไม่ถึง ผม ไปเรียกเขาให้นะ
I'll go fetch her.
ว้าว โอ้ คนนี้นี่เองที่อยู่ในโฆษณาใช่ไหมทุกคนอาจจะเห็นแล้วแหละ นี่เห็นไหม คนเห็นไหมในโฆษณาเป็นยังไงในเกมเป็นแบบนี้เลย คือผมไม่ได้มาขายนะ คือผมอยากเล่นจริงๆ อูเอซุงิเอริ สถานะหัวหน้าตระกูล อูเอซุงิ ชื่อภาษาญี่ปุ่นนะ โห แต่ คนนี้ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะ ว้าว หัวหน้าตระกูล ทำยังไง ควักมือถือออกมาเล่นนั่นแหละ <laughs> เกมอะไรเนี่ย เกมดราก้อนลาจ้าด้วย ลูมินัสงง เธอก็ไม่สนเล่นเกมต่อไป เฮ้ยใช้ไม่ได้เลยน้องสาว โอเค ท่านสุภาพบุรุษ
Everyone, listen up.
วันนี้ ฉันต้องการประกาศบางเรื่อง
I'm going to make an important announcement concerning our greatest enemy,
เกี่ยวกับศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของพวกเรา
the Devil Clan.
เจ้าฝูงผีร้าย หลายปีผ่านมา
The Devil Clan has been operating against us for decades now.
ฝูงผีร้ายและ พวกเรา ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน
We have been doing all we can to stop them from resurrecting dragons, while they have continued to look for different ways of turning humans into dragons.
พวกเราคิด หาวิธีขัดขวางการคืนชีพ ของเผ่ามังกร และพวกเขา กลับหาวิธีที่จะกลายเป็น มังกรซะเอง ดังนั้น
That's why we have to wipe out the Devil Clan.
พวกเราต้อง กำจัดกองกำลัง ฝูงผีร้ายทุกด้าน ไม่ ปล่อยวางอะไรสักอย่าง
It is an all-out righteous war
ให้ สงครามครั้งนี้
for the good of humanity. We must eliminate them once and for all.
มาสรุปทุกอย่างกัน เถอะ
I've invited every single clan chief here because I am interested in what you have to say.
ฉันเรียกให้ทุก คน มารวมกัน ที่นี่ กรุณาบอกความต้องการในใจ ของพวกคุณ กับฉันทีเถอะ วันนี้
And since the operatives from headquarters are also here with us,
สมาชิกสำนักงานใหญ่ก็มาที่นี่ หวังว่าจะได้ความคิดที่ แท้จริง
I would like to know their honest opinion.
ว่าคุณ เห็นด้วยที่จะต่อสู้กับฝูงผี ร้ายหรือไม่
Do you agree with me, or don't you?
โอเค มีให้เลือกระหว่างสู้กับไม่สู้นะครับผม คือ fight ก็คือต่อสู้กับ peace รู้สึกว่าน่าจะสงบสุขมั้ง แต่เราเป็น support เราต้องสนับสนุนในการต่อสู้ แต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือ ไม่ต้องมีการต่อสู้ครับผม ขอบคุณ ยังไงคือกูก็ต้องสู้ใช่ไหม คืออีก ID หนึ่งผมก็เลือกว่าให้สู้แล้วนะ มันก็6-5เหมือนกันนั่นแหละ
That's 6
แต้มการทำสงคราม
against 5.
อยู่ที่
It's close, but
6-5 ดูเหมือนว่า คนส่วนมาก
this is a democracy, so it looks like we are going to war after all.
จะเลือกทำ สงครามนะ ไม่ อย่าทำสงคราม กูขี้เกียจ support
The only way to contain violence
วิธีที่มีประสิทธิภาพ ในการหยุดความรุนแรง
is to counter it using even greater violence.
มันถูกระงับด้วยความรุนแรง ที่ทรงพลังยิ่งกว่า
Right now, we have no choice but to go to war.
การต่อสู้ คือทาง เลือกเดียวของพวกเราในตอนนี้ คือหนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่งใช่ไหม โอ้โห
We will only find the peace we deserve
ชนะผี พวกเราจะ มีสันติภาพ
when the Devil Clan is wiped out once and for all.
I am Chise Gen, chief of the Gen clan,
มินา โมโตะชิเซะ ไม่ลืม
and I wish to end the old era for all of us.
ยกสมุดบันทึกขึ้น ข้างบนเขียนว่า เหมือนพี่ชายนั่นแหละ หามินาโมโตะจิเซะเขียนว่า ไปเล่นเกมกับเอริกันเถอะ
Be a good girl, Eri.
ไว้พี่ ว่างจะไปอยู่
I don't have the time to keep your company today.
ด้วยนะ
Next time.
เอาไว้ครั้งหน้าล่ะ
Man,
เฮ้ย ว้าว
I didn't figure Chise Gen to be siscon.
ฉันไม่เห็นว่ามินาโมโตะ จิเซะ
That's so typical.
เป็นพี่สะใภ้นางแบบของอาจิโอเลย
Stop teasing around, unless you want Chise again to cut your tongue off.
ระมัดระวัง มินาโมโตะตัดลิ้นล่ะ พูดแบบนั้นน่ะ
A Yakuza war to end the old era?
ตัด สงครามมาเฟียของสมัยก่อนไหม
Masamune Tachibana,
ทาจิ บานะ
how about we do some warm-ups before the actual mission?
มาซามุเนะ ท่าน ช่วยให้เราอุ่นเครื่องก่อนเริ่มภารกิจได้ไหม คุณ ต้องการมีส่วนร่วมในการทำสงครามกับ
So, you are interested in joining our war against the Devil Clan.
ผีหรือไม่ ก็ดี
Very well.
ฉันเชื่อ
I have every confidence in the ace agents from headquarters.
ในความทนทานของผู้บัญชาการ มินาโมโตะจิเซะ
Chise,
เรื่องนี้ฉันมอบให้คุณ
brief them.
จัดการ
Give them all the details.
โอเค เขาจะทดสอบเรานะครับผม โอเค ไปหามินาโมโตะจิเซะ
Yes.
ใช่ แต่ ฉันต้องการประเมินความสามารถบางคน
However, I need to evaluate your abilities.
กรุณาเลือกคู่ต่อสู้
Please choose a suitable opponent.
ที่ต้องการท้าดวล ผู้ดูแลตระกูลมินาโมโตะ ก็เราจะต่อสู้กับใครดี ก็ต้องเป็นผู้ดูแลไหม เขาต้องดูแล แต่ให้ support มาสู้แบบนี้มันอะไรกัน ตอนนี้ Stand ของผมก็ยังไม่มีชื่อเลยนะผมไม่มีใครคอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มานะ แต่ว่า คอมเมนต์มาแบบ นั่นแหละ คอมเมนต์มาไม่ค่อยตรงกับที่ผมถามไปสักเท่าไหร่ ตอนนี้ชื่อผมก็ยังไม่มีอยู่ดีนะครับผม Stand ตัวนี้ โอเค เรียบร้อย ผมจะเรียกว่ามันเอเผือกแล้วกันนะ ตัวมันสีขาวดี
I'm dividing you into teams based on your performance.
แบ่งกลุ่มตามการ แสดงออกของ ทุกคนได้ ดังต่อไปนี้ ท่านซีซ่า
Mr. Gattuso,
คุณได้รับการ ปฏิบัติการ
you will be working with the Inuyama clan.
ร่วมกับตระกูล อินุยามะ
Mr. Liu and Mr.
ชิงะ
Chu, you will join Fuma Clan's search team.
ลูมินัส และโจฮันชูพวกคุณ จะไปเข้าร่วมทีมไล่ล่าของตระกูลฟูมะ โอ้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
No problem.
เฮ้ยรุ่นพี่รุ่นพี่
Senpai! Senpai! We're going on a mission with a ninja!
พวกเราจะได้ปฏิบัติการร่วมกับนินจาบนโลกใบนี้อ่ะ
They really exist! They do!
มีนินจาจริงๆด้วยเหรอวะรุ่นพี่
As for you,
เฮ้ย คุณอะเด็กใหม่ Ninmee
you will be with me.
ร่วมกับพวกเรา
This kimono is my gift.
ขอมอบชุดนี้ให้คุณ เปลี่ยนเสื้อผ้า
Please change into it.
ของ Academy ออกไปซะ
The college's symbol stands out too much here.
สัญลักษณ์ของ Academy น่ะมันโดดเด่นเกินไปในญี่ปุ่นนะ โอ้ว้าว แก้วลอยล่อง อันนี้คือชื่อเสื้อนะผม โอ้ สวยเลย เหมือนชุดผู้หญิงมากกว่าปะ
This is Sakura Yabuki, my silhouette.
นี่คือเงา นินจาของฉัน ยาบุกิ
She will assist us with today's operation.
ซากุระ เขาจะช่วยฉันทำภารกิจวันนี้สำเร็จ
Sakura,
ซากุระ
debrief the headquarters agents on the mission.
ชำนาญ แผนสั้นๆ
Hi.
รับทราบค่ะ
I'll approach as an ordinary girl to distract the target.
เปลี่ยนชุด เข้าหาเป้า หมาย จากนั้นคุณจะปรากฏตัวพร้อมกับชายหนุ่มในเวลาที่เหมาะสมและลบมันทิ้ง นี่คือแผนสำหรับวันนี้
The young chief asked me to give you this newspaper.
หนังสือพิมพ์ ฉบับนี้ ชายหนุ่มขอให้ฉัน
Read it.
มอบมันให้กับ
You'll find useful information about the target.
คุณ สามารถช่วยให้คุณเข้าใจเป้าหมายได้มากขึ้น โอ้ เลเวล 50 อดัม ต้นแบบ อดัม prototype จะติดตามท่านเจ้านายตลอดไป อย่าให้เขาเสิร์ฟกาแฟนะ มันต้องสะสมพลังไว้เพื่อทำลายอุปสรรคที่ขัดขวางเจ้านาย โอเค จะไม่ให้มันเสิร์ฟไอ้นี่แล้วกัน สำนักข้อมูลซีลู่ วันอาทิตย์ 2018 เดือน 12 วันที่ 23 ตามรายงานข้อมูลของซีลู่ ช่วงนี้มีความรุนแรงต่อผู้หญิงในโตเกียวหลายหลายครั้ง มีผู้บาดเจ็บแล้ว 7 คน กรมตำรวจนครบาลโตเกียวกำลังเร่งสืบสวน การดำเนินการจับกุมจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า โอเค ไปทางเข้าเทพภูเขา โอเค เราต้องไปไหนเอ่ย โอ้โห ฉากนี้ รถไฟ โอ้โห ฝนตก นี่เรามาอยู่ไหนแล้วเนี่ย คุณมาแล้ว
You're here.
ฉันจะอธิบายเป้าหมาย
I'll briefly introduce you to our target today,
หลัก วันนี้คร่าวๆ เรื่องฝูง ผีร้ายล่ะ
the Devil Clan. A devil is a hybrid with a defective lineage.
โอเคอัน นี้ผู้ชมเอาไป
It may turn into a death servitor at any time due to an inability to control its dragon blood.
พอแล้วเอาไปแปล กันเองนะ ผมคงจะนั่ง แปลไม่ทัน จริงๆ
Here in Japan, when a hybrid is declared to have defective talents, it is quarantined by the clan deep inside the mountains. Our target today, Akira Sakurai, is such a devil. He was quarantined at age 5 because of his extreme instability. For Akira Sakurai, that was meant to be a life sentence. But one day, someone gave him a cure they said would purify his dragon blood and give him both freedom and power. Right now, he is on a rampage after 20 years of repression.
โอเคครับผม เขาก็พูดถึงอารมณ์ผีร้ายนี่แหละ ซากุระ
Sakura, how do you like the new equipment and face?
อุปกรณ์ใหม่และแปลงโฉมใหม่ รู้สึกยังไงบ้างล่ะ อู้น่ารักนะเนี่ย
Yes, it fits.
เหมาะมากเลยค่ะ ตามข้อมูลของเราเป้าหมายอยู่ใกล้
According to our intel, our target is nearby.
ซากุระ
To be safe, I want you to learn about who Sakura is pretending to be.
หลัง เปลี่ยนชุด โอเคทำไมหรอ อาชญากร
Our target is Akira Sakurai,
ที่ในข่าวพูดก่อนหน้านี้
a criminal who was mentioned earlier in the evening news.
คือเป้า หมายของพวกเราใน วันนี้ ซากุไรอากิระ
As ordinary girl Madoka Ogata, I'll attract the target's attention.
แปลง กายเป็น สู้ฟางหยวน โอเคชื่อจีน สู้ฟางหยวนคือสาว
Madoka Ogata is an innocent shoujo girl heading to Hokkaido to bury her pet.
น้อยผู้อ่อนโยน ที่จะ ไป ฝังสัตว์เลี้ยงของตัวเอง
If our assessment is correct,
ที่จังหวัด
Akira Sakurai will empathize with her.
ฮอกไกโด หากการประเมินของพวกเราถูกต้อง สถานะนี้สามารถ ดึงดูดความรู้สึกของซากุไรอากิระได้ โอเค ช่วงนี้ผมอาจจะแปลแบบตะกุกตะกักมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นชื่อทั้งชื่อจีนทั้งชื่อญี่ปุ่นนะครับผมก็ต้องขออภัยแบบกราบแทบเท้าเลยนะ แล้วขอกราบเกมหน่อย ช่วยตั้งชื่อให้มันง่ายๆหน่อยเถอะ ผมจะได้แปลดี
While he was imprisoned, Akira Sakurai fell in love with his teacher.
ๆ หลายปีที่ถูกคุมขัง ซากุไรอากิระ ได้ชื่นชอบคุณครูของเขา หลังจากที่เขาได้รับพลังงานสิ่งแรกที่เขาทำคือใช้เปลวไฟของความโกรธเผาความลับครั้งนี้
Order from headquarters.
คำสั่งสิ้นสุดลงทั้งหมด
You must end it.
ซากุระ
Sakura,
คุณเตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง
preparation status?
ไม่มี ปัญหาค่ะ
Consider it done.
ไม่อยากเป็นที่สังเกต ลงมือเองดีกว่า ซากุระโหดมาก ให้ฉันคุ้มครองเอง โอเค ผมเป็นสาย support โอเค ฝ่ายรักษา โอเค เข้าใจ support
There's strength in numbers, but please be extremely careful not to attract unwanted attention.
เพิ่มมา หนึ่ง ก็เพิ่ มความปลอดภัย มาหนึ่ง แต่ต้องระวัง อย่าทำให้ภายนอกสงสัยล่ะ โอเค โอเค ตรงนี้ขอเดินเองก็ได้ โอเค แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ตรงทางเดินเนี่ย อย่าใช้รวดเร็วเลย โอเค ทำอะไรเอ่ย ตรวจสอบคราบเลือด โอ้ แล้วฝนตกแบบนี้คราบเลือดมันจะไม่หายไปหมดแล้วหรอ โอเค ตามรอยเลือดไปอีกฟากหนึ่ง โอ้ ตอนนี้คือฝนตกหนักมากเลยนะครับผม
This blood,
เลือดนี้
such power.
มีพลังมาก ระวัง
Watch out, we have company.
มันมาแล้ว
I know this smell. It's the Devil Clan. Cover me.
โปรดคุ้ม กันฉัน
I need time to carefully analyze the blood.
ฉัน ต้องการวิเคราะห์ส่วนประกอบของเลือดที่นี่โดยละเอียด
Power up!
แข็งแกร่งขึ้น
Let's go show those death servitors what's what.
พ วกเราไปเถอะ ไปสั่งสอนเจ้าพวกเดดพูลนั่น อ๋อ เจ้าพวกนี้มันคือเดดพูลใช่ไหม โอเค พวกนี้มันคือเดดพูลสินะ เอ้ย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 ลง skill ของตัวไหนวะ ที่ไประเบิดมัน โอ้ ไม่สงสารสาย support หน่อยล่อมันแทบจะไม่มี damage เลยเนอะ โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่เราจะทำไงอะ ทำไงเอ่ย โดดเหรอ โอเค กลับไปหาซากุระ
Thank you for your protection.
ยังดีที่มีเธอปกป้องขอบคุณมากเลยค่ะ
I really appreciate it.
คุณสู้
I analyzed the bloodstains while you were fighting.
ฉันจะ เช็คเลือดผสม เองค่ะ
It's the blood of a powerful hybrid. You may be able to find traces of Akira Sakurai around here.
ใกล้ๆที่นี่มีร่อง รอยของ ซากุระอากิ
Use your vision.
ระ ตาทิพย์ของเธอจะต้องหาเจอแน่ๆเลยค่ะ โอเค นี่ใครใคร คุณเป็นใครเหรอ อ๋ออันนี้ player อันนี้กดอ๋อกดตรงนี้ อ๋อมีตาทิพย์ด้วย ปึ๊บ โอเค ตรวจสอบรอยเท้าที่หลงเหลือ โอเค โอ้ คือตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ภาพมันสวยมากเลยนะแต่ไม่รู้ลง YouTube ไปภาพมันจะ drop ลงหรือเปล่านะ จากที่ผมเห็นมาหลาย part แล้วคือภาพมัน drop ลงไปเยอะมากเลยนะ ใส่ เลือดหลังจาก
After Akira Sakurai was born, a blood test showed that he had an extremely unstable talent.
ซากุระอากิระ เกิด แสดงผล การประเมินเขามี
That's why he was placed under the clan's surveillance.
แนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงดังนั้นเขาจึงอยู่ภายใต้การดูแลของครอบครัวตั้งแต่เขา ปัสสาวะ ฮะ
He could have lived peacefully to the age of 40
เขา 40 ปีถึงได้
and then regained his freedom.
อิสระ เหมือนโดนจำคุกปะ
But the Devil Clan gave him the Dragon Blood potion that made him lose all control.
แต่ว่าฝูงผี ร้าย ทำให้ ยาเลื่อนมังกรมาแล้ว ปล่อยให้เขาหนีไป ฆ่าเหล่าคนบริสุทธิ์ คนคือ คน
Humans should never become dragons.
เป็นมังกรไปไม่ได้
Well,
โอเค
that's enough idle talk.
เรื่องซุบซิบพอแค่นี้
Let's go check on Sakura.
ไปดูสถานการณ์ของซากุระกัน
Huh?
หืม
I can smell many devils close by.
ลมหายใจของวิญญาณผีจำนวนมากแย่แล้ว
Damn it!
ความเข้ม ข้นของเลือด
Akira's blood must have attracted them here.
ซากุระอากิระสูงมาก ดึงดูดฝูงผีร้ายจำนวนมาก ซากุระ
Sakura cannot fight back right now.
ไง ตอนนี้ก็ห้ามโจมตีออกไปไม่อย่างนั้นจะถูกเผยสถานะซากุระ อากิระ ก็จะถูกเจอได้ โอเค เราต้อง โอ้สู้อีกแล้วเหรอ โอ้โหเยอะนะเนี่ย ปล่อยออกไปดูดเลือดศัตรูได้นะผม ตัวเราแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมี damage เลยนะ ขอลอง กดเพื่อความสบายใจหน่อย มีระเบิดนี่แหละอุ้ยอุ้ย เอา ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่โอเคขอรับก่อนแป๊บนึงนะ อันนี้จะไม่ตัดออกนะผมจะรีบรีบรับเลยโอเคสำเร็จสำเร็จ โอเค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 ไปทำต่อเถอะ อุ้ยจะ50 นาทีแล้วอันนี้คือผมจะตัดแบ่ง2 part เหมือนเดิมนะ โอเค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  ใน part ละ30 นาทีต่อแน่
Madoka, you should leave now.
เสี่ยวหยวน คุณออกไปจากที่นี่ก่อนเถอะ
This is getting too dangerous.
ที่นี่ตอนนี้มันอันตรายอย่าง บางอย่าง มันมีอันตรายบางอย่างนั่นแหละ
Senpai,
ไม่เป็นหาใช่ไหม
are you all right?
I'll be fine.
ไม่เป็นไร
Go.
คุณไปก่อน
We'll meet again at Hokkaido.
พวกเราสัญญาไว้แล้ว
We made a deal.
เจอกันที่จังหวัดฮอกไกโด โอเค ซากุระออกไปจากที่นี่ โอเคครับผม กำลังไอ้นี่เลยใช่ไหมล่ะ โอเคงั้นผมจะขอตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนนะสำหรับใครที่อยู่ part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่แล้วก็อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์ให้เจ้าผีน้อยผมด้วยล่ะ